สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการ Thailand ทามาก็ทะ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 เล็กครับผม รายการที่จะบอกว่าเปิดโอกาสว้าย ตกอะไรนักหนาข้างนอก รายการที่จะบอกว่าเปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมครับได้เข้ามาแสดงความสามารถกันแบบเปิดกว้างเลยนะครับทุกชนชั้นขอเพียงแต่แค่มีความสามารถเท่านั้น รายการ Thailand ทามาก็ทะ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 เล่นของเรายินดีต้อนรับผู้ชมทุกๆท่านครับและในวันนี้ครับแขกรับเชิญคนแรกของเราที่จะมาแสดงความสามารถในวันนี้ผมเชิญเขามาแล้วครับเดี๋ยวมาคุยกับเขากันครับว่าเขาจะมาแสดงความสามารถอะไรขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญคนแรกเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ปิ๋ม
อะไรนะ
ปิ๋ม
คุณ
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องคุณปิ๋มเป็นใครมาจากไหนครับจะเป็นนักศึกษาหรือว่าทำงานอะไรยังไงฮะ
ปิ๋มเป็นนักศึกษาค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่ ลาดปลาเค้าค่ะ
ลาดปลาเค้าอีกแล้วครับคุณคิดอะไรไม่ออกคุณก็ลาดปลาเค้าเลย
ช่วงนี้อยากให้โปรโมท
อ๋อ
ช่วงชีวิตวัยมัธยมบ้างค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ตอนนี้นะคะก็อายุ 27 ปีก็เรียนอยู่ชั้นม.3 ค่ะ
27 ม.3 แล้วเป็นพัฒนาการที่ดูดีมากเลย
ค่ะ อยากให้ความรู้พื้นฐานมันแน่นค่ะ
แล้วคุณปิ๋มเนี่ยมี
ปิ๋มค่ะ
ถ้างั้นรบกวนคุณ รบกวนมาลึงเนี่ยช่วยพูดชื่อตัวเองก็แล้วกันมีความสามารถพิเศษอะไรไหมฮะ
ค่ะ คือปิ๋มเป็นคนที่ชอบงานศิลปะค่ะ
แต่งตัวไม่เหมือนพวก artist หรือว่าอะไรยังไงเลยนะฮะ
มันเป็นศิลปินก็นะโทษนะคะพี่
ฮะ ครับผม
คือว่า มันเป็น ศิลปะค่ะศิลปิน
อืม
ก็คือมันไม่ต้องมีอะไรที่มันตีกรอบเรา
อ
คือเราอยากจะแสดงอะไรก็คืออิสระ
ืม
ได้เลยอะค่ะพี่
คุณเป็นอะไรก่อน เข้ารายการนะฮะ
ไม่รู้ใครเอาใบอะไรกิน
อ่า
อ๋อ
คุณปิ๋ม
ใบโพธิ์ใบโพธิ์
เลยคุณจะบอกผมกับคุณปิ๋ม
บนไว้ค่ะ
เอาบนไว้
คิดว่าท่านมา ค่ะ
วันนี้คิดว่าพร้อมขนาดไหนครับกับการจะมาโชว์ความสามารถในรายการของเรา
ปิ่มค่อนข้างมั่นใจมากค่ะเพราะว่าเวลาวาดรูปออกมาแล้วเนี่ยก็คือสวยมากค่ะ
กี่ใบครับที่กินเข้าไป
กิน
ตาคุณดูลอยมากเลยคุณ
เพราะปิ่มได้เวลานอนแล้ว
อ๋อได้เวลาเราอ๋อเดี๋ยวอ๋อถ้างั้นเรียนเชิญเลยดีกว่าเชิญเดี๋ยวไปดูความสามารถของคุณปิ๋มกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ต้องโชว์ต้องโชว์ค่ะเพราะว่า ค่ะ
แล้วยังไงฮะเอาต้องมีอะไรเป็นองค์ประกอบไหมฮะ
ก็มีผ้าใบค่ะแล้วก็มีสีค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ปิ่มไม่ได้ว่ารูปธรรมดาก็ต้องมีลีลาด้วย
ต้องมีเหมือนกัน อ๋อดีครับคุณปิ๋มดีครับดี เป็นไรครับคุณติ๋ม
ใบบัวทำงานค่ะ ขอไฟก่อนค่ะไฟยังไม่ติดค่ะ เดี๋ยวปิ่มให้คิวเองค่ะ
เอาโทษครับคุณติ๋ม ผมก็ตื่นเต้นกับคุณติ๋ม เอาละครับเอาละครับศิลปะครับเรามันคือศิลปะครับคุณติ๋ม แน่นอนครับต้องเป็นใบโพแน่ๆครับ ครับ นี่เอาละครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่านี่คืองานศิลปะแบบไหนที่คุณติ๋มจะมาแสดงความสามารถ นั่นหลังนึกเสือน้ำมันครับอ่ะ มันย่นขนาดนั้น เอาละครับมีโยนเสื้อแล้ว
ไฟสิไฟอ่ะ
คุณติ๋มส่งสัญญาณเลยนะครับ ครับผม ไหนไหนครับคุณติ๋มคุณติ๋มคล้องไปเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวรอก่อนครับเพลง music ไปเรื่อยๆครับ music ปล่อยไปครับ ฮะอะไรฮะ โอ้แล้วมืดด้วย โอเคครับคุณติ๋ม
ไฟมาไฟ
ไลท์เตอร์ นี่ เอาอีกโอ้โห โอ้โหไม่น่าเชื่อครับคุณในห้องส่งตื่นลุกฮือครับ นี่เอาละครับคุณผู้ชมเป็นคนตัดสินเท่านั้น นี่คือศิลปะ หรืออะไรครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับในห้องส่งครับพลิกใจเลยไม่น่าเชื่อครับ
เสียงมาเสียงมาอย่าตก
เสียงอะไร
เสียงคนดู
พูดกับใครครับ เอาละครับเธอจะเริ่มแล้วนะครับเธอจะเริ่มแล้วนะ รายการนี้เวลา2 โมงแล้วเหรอเนี่ย เธอไม่ไปไหนเลยนะครับเอาละครับเริ่มแล้วโอ้เอาละครับเอาละครับกล้องตามเลยนะครับกล้องครับนี่ครับศิลปะครับ เอ้ยเราจะโดนเขาฟ้องคืนไหมครับเนี่ย เอา โอ้ตายแล้ว ครับผมปฐมภพอินบำรุงนะครับ เอาละครับไม่น่าเชื่อครับโอ้โหโอ้โห แหมใช้คำว่าร่อนเลยนะครับ โอ้เป็นการร่อนวาดภาพที่ คุณผู้ชมเท่านั้นครับที่เป็นคนตัดสินครับ โอ้คณะกรรมการ3 คนของเราครับ มือค้างเหมือนจะกดไฟนั่นยังครับยังครับยังกดครับ น่ามีมีขู่นะครับ
กรรมการใครไหมครับ
ฮะเอาชื่อกรรมการเลยครับโอ้ย เรียบร้อยครับโอ้คุณตื่นทางใช่ไหมครับคุณปิ๋ม
ใช่ค่ะมันออกมาสวยมากกว่าที่แบบปิ่มคิดไว้เลย
อ๋อ
ค่ะ
ไออย่างนี้นะครับที่คุณปิ๋มเรียกว่างานศิลปะ
ค่ะ
แน่ตรงไหนครับ มันสื่อยังไงครับอธิบายคุณผู้ชมนิดนึง
อันนี้นะคะคือ คนเต้นรำอยู่บนจักรวาลทางช้างเผือกค่ะ
จักรวาลแล้วยังมีทางช้างเผือกอีก
เห็ นตรงนี้ไหมคะ
คุณกินหรือฉีดเข้าเส้นนะครับไอ้ใบโพกนะ
บทเอาค่ะ
เอาบอกไอ้ที่ไม่เคยยอมด้วย
อันนี้เป็นดาวหางฮัลเล่เห็นตรงนี้ไหมคะ
อ่า ครับผม
มันคือมันบินเข้ามาปะทะแล้วเพราะว่าเห็นแสงไฟปาร์ตี้
เอา ปะทะ เอา
ปาร์ตี้
เอามีปาร์ตี้
และนี่คือคนเห็นไหมคะนี่แต่เราเห็นลูกตาเขาเพราะว่าเขาเต้นหลับตาอยู่
ครับ ก็คือเขาพริมอยู่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือคนเนี้ย เยอะละเขาก็เลยได้ออกนอกโลก
ครับ ฮะ
เขา คือหมายถึงว่าเขาเต้นเยอะเยอะแล้ว
เอาเยอะแล้ว
เยอะแล้วก็
ออกนอกโลก
ไปนอกโลกได้ละ
ครับ
โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครละเออ
อ่าฮะแล้วไม่แล้วไอ้ดาวหางฮัลเล่ของคุณปิ๋มนี่ยังไงฮะ
คือสิ่งที่เขามองเห็นค่ะ
ฮะ
คือสิ่งที่คนนี้เขามองเห็น
มองเห็นดาวหางฮัลเล่
ดาวหางฮัลเล่
ก็ไหนคุณปิ๋มบอกเขาหลับตาไงฮะ
เขาอยู่ในจินตนาการค่ะ
อ๋องานศิลปะ
ใช่ค่ะเพราะว่าโลกนี้เขาก็เห็นของเขาเอง
อ๋อ นี่คือบอกว่ามันคืองานศิลปะ
ใช่ค่ะส่วนนี้นะเขาก็ยกไฟของเทคซิซัสึ
นักคิดสื่อด้วย
ใช่ค่ะเขายกออกมาด้วยก็จะ
โอ้คุณนี่ดีเก่งนะครับ
ไฟสีแดงตรงนี้นะคะ
อ่าฮะฮะฮะ
อันนี้ก็เป็นบริวารที่เขาเรียกมาด้วย
ครับผม
นะคะก็อยู่ที่
นี่ผมควรจะสะเดาะเคราะห์ยังไงฮะ
เขาเรียกมานั่งได้ บริวารมาด้วยแล้วแต่เขาจะเรียกกันค่ะใช่อันนี้ก็เป็นความวุ่นวายของจักรวาลตรงนี้
อ๋อมีบริ อ๋อ อ๋อ
มันค่อนข้างลึกซึ้งมากแต่ว่า
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
ปริมก็เขียนให้ครบเลยค่ะ
ออกไม่เหมือนเดิมนะครับ
ปริม
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณปิ๋มเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าคือบอกตรงผมไม่มีความรู้เรื่องศิลปะแล้วผมก็ไม่ค่อยอินไปกับภาพที่คุณปิ๋ม
ค่ะ ค่ะ คุณมองเราไม่เข้าใจ
ได้นำเสนอออกมา มองไม่รู้เรื่องจริงๆผมมีเชี่ยวชาญเรื่องของศิลปะมานะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเชิญอาจารย์เข้ามาเลยดีกว่า
อืม ค่ะ เดี๋ยวปิมขอใส่ผ้าปูโต๊ะก่อน
ได้ฮะเชิญคุณปิ๋มเลยนะครับระหว่างนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ เฉลิมชัย สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดี
เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยวิจารณ์นิดนึงฮะ
คืออยากจะบอกอย่างนี้เลยนะครับ ว่างานศิลปะที่ดีเนี่ยนะ
ครับอาจารย์ครับ
มันต้องลงสีแบบนี้
เอาเหรอฮะ
นี่คืองานศิลปะที่ถูกต้อง การลงสีของเขาโดยเฉพาะดาวหางอะไรนะ
ครับ ดาวหางฮัลเล่
เอาหาฮันเล่
ดาวหางฮัลเล่เนี่ยมันใช่เลย
เหรอ
วิถีโค้งของดาวหางที่กำลังหลุดวงโคจรเข้ามาในโลกของเรา มันจะทำให้คนคนนี้ที่ใช้จินตนาการในการมองสัมผัสถึงเห็นถึงเขาได้
ครับ
เอออาจารย์
โอ้
สุดยอดมาก
พูด
เลยฮะอาจารย์
ๆไฟ อะไรนะ
จากนาซีซัสึ
นาซีซัตสึ
ไฟและเทียสึการลงสีของเขาให้สีแดงหมายถึงความร้อนแรงมันคือสุดยอดของ
ครับ อ่าฮะ เอานี่คือสุดยอดของงานศิลปะ
ศิลปะ
คืออาจารย์เฉลิมกำลังจะบอกว่านี่คืองานศิลปะชิ้นโบแดง
ชิ้นโบแดง
อ๋อ
ประเทศไทยของเรา
โอ้โหนี่ครับ
ผมให้ผ่าน
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากอาจารย์เฉลิมชัยนะครับแต่คนเดียวผมว่ามันจะดู ไม่น่าเชื่อถือผมมีโอ้โห อีกท่านหนึ่งนะครับที่อยากจะเรียนเชิญมานะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ทวิน อาจารย์ทวินอาจารย์ทวินนี่โอ้โหคนนี้ดังนะ
โอ้ คือเขาโอ้ยิ่งใหญ่อลังการมาก
อาจารย์ทวินดัชนี ดาวโจร
อันนี้ที่บอกว่าอาจารย์ที่น่าเชื่อถือได้
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ใช่อาจารย์ทวินแน่เหรอ
ใช่ครับ
ผมเคยเห็น ไม่ใช่พ่อปู่ชูชกอ่ะเนี่ย พ่อปู่ชูชกปะเนี่ย
อาจารย์ทวิน
อาจารย์ทวินอาจารย์ทวิน
ชัวร์นะ ไม่พ่อปู่ชูชกนะ
อาจารย์ทวิน
ครับ
นะจะเล่นอะไรไหม
ไม่เล่นแล้ว อาจารย์ทวินลืม ก็ข้ามไปแล้วผมเล่นใหม่อาย
วิจารณ์
วิจารณ์หน่อยฮะอาจารย์ทวินฮะ
อาจารย์อยากจะบอกว่าแหมงานชิ้นนี้นี่โทษนะโอ้โหดูไม่ได้เลย
เฮ้ย
เป็นงานที่นี่คือศิลปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ที่ไหน
เฮ้ยอาจารย์ทวิน
ขัดแย้ง
เป็นงานที่ดูไม่ได้
เออ
ใช้อะไรในการวาดรูป
เอา
โอ้โห เป็นงานที่หาความหมายหาทิศทาง หาความสมบูรณ์ไม่ได้สักอย่างเลยแม้แต่นิดเดียว
อาจารย์ทวินมองว่าไม่ใช่ศิลปะ
มันเลอะเทอะ
เฮ้ยโอ้ย
นี่มันเลอะเทอะ
ไม่อาจารย์ทวินพูดเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยเลย
แกคงลืมตัวอาจารย์เฉลิมชัยไปเอา
เอาละ
ครับ
เลอะเทอะ
เลอะเทอะเหรอฮะ
ทำไมมันไม่ครบแล้วคะมันก็มีไฟมีคนแล้ว
ใช่ไง
ผมถ้าเป็นผมนะผมเป็นโจ ผมไม่ให้ผ่าน
ถ้าเขาเป็น <laughs> โจเขาไม่ผ่านด้วยนะครับไม่อยากจะไปเล่นกับมันเลย เอาเป็นว่าเอางี้ดีกว่าในเมื่ออาจารย์สองท่านมาเนี่ยผมอยากจะให้อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยโชว์ผลงานศิลปะสักนิดนึง อาจารย์เฉลิมชัยพอได้ไหมฮะ
อาจารย์เรียนมา
เรียนศิลปากรนะฮะ
เกษตร
เฮ้ยมอเกษตร
เกษตรแฟร์ขายต้นมะขามอยู่
โอเคนะครับอาจารย์ ได้นะครับที่เตรียมไว้โอเคนะฮะ
อาจารย์ถนัดมากเรื่องการวาด
อ๋อ
อาจารย์ถนัดมาก
นี่ครับเชิญครับอาจารย์
อาจารย์จะถนัดเรื่องของวาดรูปหน้า
อ๋อเฮ้ย ใบหน้าคนนี้
อาจารย์ถนัดมาก
ครับครับ
รูปหน้าเนี่ยอาจารย์ถนัดจริงๆเอาเหมือนขนาดไหน
เอาฮะ เอาแบบว่าเป๊ะๆเลยครับขอเป็นรูปหน้าอาจารย์ทวิน
เป็นรูปหน้า
อาจารย์ทวิน
ทวิน
ครับผม
ให้มีปัญหา
เอาที่ประหารหัวสุนัขมา
รับทราบ
ไป แล้วเต่าบุญจริงอาจารย์ทวินเป็นคนตลก
แกหัวเราะรอส่งตั้งนานแล้วอ่ะไม่รับแกหน่อย
ก็โมแต่ผูกพันพัวพันพัวกันที่อยู่
หัวเราะคอแห้งแล้วอ่ะ
และสนีไอ้ดัชนีดาวโจนส์บอกจะเล่นก็ไม่กันเนี่ย
ก็อาจารย์ลืมผมก็อยากจะย้อนเลย จะเล่นไหม เอาแล้วโอเคแล้วก็เสก
ต้อง
เอาเป็น วาดรูปหน้าอาจารย์
วาดรูปหน้าอาจารย์ถวิล
ใช่ครับ
เอาเหมือนนะ
เอาเหมือนที่อาจารย์
เหมือนนะ
ครับ
อาจารย์เนี่ยวาดรูปมาตั้งแต่เล็กโดยเฉพาะรูปหน้าเหมือนกิ๊บ
เหรอฮะ
การวาดรูปหน้ามันต้องใช้สี
เอา
สีเนื้อ
เอาแหงอยู่แล้วฮะ
สีเนื้อนี่
ครับ
ผสมสีไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเชิญอาจารย์ถวิลอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ
แบบเป็นแบบ
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
นะ
Oh, one side.
ไม่ใช่ซานตาคลอสไม่ใช่ซานตาคลอส
ไอ้นี่ดาวโจรของเราไม่เล่น
เอาวาดรูป
ครับ
รูปหน้า
โอ้ถามย้ำหลายรอบจังเลยใช่เอาว่าสักที
เพื่อความชัวร์ไง จะสาธิตให้ดู
เชิญ
โอ้
รูปหน้าอาจารย์ถวิล
เอาเลย
ไม่มีปัญหา
รายการมีชั่วโมง ยังไม่ได้คุยเรื่องบอลเลย
ครับเอาละครับคุณผู้ชม
โอ้นี่ใช้มือสัมผัสด้วย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวสักครู่เดียวครับเราจะได้ตามกันครับกับงานศิลปะชิ้นเอกของอาจารย์เฉลิมชัยครับกับการรูปหน้าอาจารย์ถวิลครับผมไม่เชื่อครับร้อยวันพันปีครับเราจะได้เห็นกันสักทีครับกับสองปรมาจารย์นะฮะ
โอ้ เอ้ ยขนลุกหมดแล้ว
อะไรครับเนี่ยอาจารย์เฉลิมชัย
โอ
วาด้รูปหน้า
โอ
ไหนครับ
นี่ไง
้
นี่วาดรูป แล้วไหนหน้าอาจารย์
รูปหน้านี่ไง
นี่ไง
รูปหน้า รูปหน้าอาจารย์ถวิล
เอารูปหน้าอาจารย์ถวิล อาจารย์ถวิลดัชนีดาวโจรเนี่ยนะ
ว้าย
อะไร
คิ้วหลุด
ขยันรูปซะด้วยอ่ะหอมไปนอนไป
ไอ้นี่หมดแล้วเหรอ
ไอ้นี่
หมดแล้วหมดแล้ว
มานั่งทำหน้าป่วย
เนี่ยคือเขาหมดชั่วโมงแล้วเหรอ
อันนี้หมดแล้วหมดแล้ว
เอาละ
มาทำแค่นี้เลย
สต็อปทิ้งละ
พอแล้วพอแล้ว
เล่นกันไม่มีอะไร
เราเล่นกันเราเล่นกัน
หนุกหนานน่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ
เชิญนะเชิญนะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
บสวัสดีครับ
ับต้อนรับคนสมทุกท่านเข้าสู่รายการเรานะครับนั่นคือช้างฮับโก
เย
โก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  ทาง True Sport 1ของเรานั่นเอง
ครับผม
สดนะฮะทุกวันพฤหัสบดีนะครับตั้งแต่4 ทุ่มเป็นต้นไป
ครับ
วันนี้ก็เสนองานที่ไม่รู้จะเรียกว่าศิลปะหรือเปล่านะฮะแต่ว่าช่วงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าตามรายการต่างๆที่มีการประกวดประขันกันว่าเยอะแยะมากมายนะฮะเรียกว่าคนไหนที่มีความสามารถต้องบอกว่าช่วงนี้
ครับ
มีเวทีไว้ให้ออกมาแสดงความสามารถกันเยอะจริงๆใช่
คือสมัยก่อนไม่มีแบบนี้ของนะรายการที่เปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้เข้ามาแสดงความสามารถนะฮะเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าโอ้โหหลายเวทีของบอกเลย
ครับ หลายรายการด้วย
ใช่ครับ
นะฮะวันนี้เราก็เลยอยากจะพูดถึงช่องทางในการติดต่อก่อน
ได้ครับช่องทางในการติดต่อของเรานะครับ SMS ครับคุณผู้ชมฮะก็สามารถสื่อสารกันได้ครับพิมพ์
ครับ
C เว้นวรรคส่งไปที่ 4827789 นะครับส่งเข้ามา topic ของเราครับพี่ป๋อง
topic ของเรานะฮะวันนี้ก็เลยอยาก